ปัจจัย 4 ประการ ปัจจัยหมายถึงสิ่งค้ำจุนชีวิต สิ่งจำเป็นเบื้องต้นของชีวิต สิ่งที่ต้องอาศัยเลี้ยงอัตภาพ เป็นสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต้องมีสำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย จำแนกเป็น 4 ประการคือ 1. จีวร หมายถึงเครื่องนุ่งห่ม สำหรับภิกษุได้แก่ สบง จีวร สังฆาติ สำหรับคนทั่วไปได้แก่เสื้อผ้าอาภรณ์ ซึ่งเครื่องนุ่งห่มนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตอย่างหนึ่ง มีไว้เพื่อป้องกันร่างกายจากความหนาวความร้อนบ้าง ป้องกันภัยจากสัตว์ เช่น เหลือบยุงเป็นต้นบ้าง เพื่อปกปิดอวัยวะอันเป็นที่ตั้งแห่งความละอายบ้าง 2. บิณฑบาต หมายถึงอาหาร ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต มนุษย์เราขาดอาหารไม่ได้ จำเป็นต้องบริโภคอาหาร เพื่อบำรุงร่างกายให้มีเรี่ยวแรงสำหรับการประกอบกิจ หรือการบำเพ็ญธรรม ถ้าขาดอาหารเสียแล้ว ย่อมไม่มีเรี่ยวแรงในการประกอบกิจต่างๆ ขาดอาหารหลายวันเข้า ย่อมถึงแก่ความตายในที่สุด 3. เสนาสนะ หมายถึงที่อยู่อาศัย เป็นสิ่งจำเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องมี เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ต่างๆ หรือป้องกันโจรภัยเป็นต้นบ้าง เพื่อเป็นสถานที่หลีกเร้นสำหรับบำเพ็ญธรรมบ้าง 4. คิลานปัจจัยเภสัชบริขาร หรือเภสัช หมายถึง ยาและอุปกรณ์รักษาโรค ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีเช่นกัน เพราะเมื่อเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมา จำเป็นจะต้องอาศัยยาและอุปกรณ์รักษาโรคเหล่านั้นในการบำบัดโรคภัย เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตประกอบกิจบำเพ็ญธรรมต่อไปได้